มีอาการปวดเข่ามากขึ้นมากขึ้นจนแบบรบกวนชีวิตประจำวันนอนก็ไม่ได้เพราะนอนก็ปวดอย่างเงี้ยก็เลยไปพบคุณหมอ ปรากฏว่าเอ็กซเรย์มาแล้วเนี่ย เข่าเสื่อมเนื่องจากกระดูกเนี่ยมันมันเริ่มติดกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราลองมาแบบฟื้นฟูโดยการปั่นเลือดเอาเกล็ดเลือดของเราเนี่ยแหละไปปั่นแล้วก็กลับมาฉีดที่เข่าอันนี้จะช่วยแบบเหมือนเป็นการแบบรักษาเป็นการซ่อมแซมเข่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาปรึกษาที่ Kloss Clinic ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณปุ้ยเนี่ยมีอาการเยอะเนี่ยคือเรื่องของตัวท่าทาง ซึ่งด้วยของตัวอาชีพนักแสดงเนี่ยที่จะต้องมีการพับเข่าเยอะมีการนั่งยองๆเนี่ยท่าไหนที่สามารถที่จะป้องกัน ไม่ให้ข้อเข่าเสื่อมไปมากกว่านี้นะฮะเพื่อให้เวลาคนไข้เนี่ยไปทำใน ท่าทางที่ต้องใช้งานข้อเข่าเยอะเนี่ยแรงที่มากดข้อเข่าเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ระหว่างการทำเนี่ยทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเขาก็จะมีการแบบให้คุยกับนักกายภาพบำบัดท่ากายบริหารต่างๆนะคะเครื่องมือเขาทันสมัยมากแล้วก็นักกายภาพบำบัดที่เชี่ยวชาญแล้วทุกครั้งที่กลับไปก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นตอนนี้เดินได้ไกลขึ้น แล้วก็ยืนได้นานขึ้นมารักษาที่ Kloss Clinic เนี่ยค่ะเพื่อช่วยให้หัวเข่าเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆค่ะ